สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็มานั่งรออยู่ที่หน้าจอคอมแล้วนะคะ มานั่งรอนานแล้วแหละ ความจริงก็มารอตั้งนานแล้ว แต่ว่าทางโน้นก็ยังไม่เริ่มเนาะป้าก็เลยนั่งนั่งอยู่ขออัดคลิปหน่อย สักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะ สักคลิปหนึ่งก็ยังดีนะคะวันนี้ คลิปนี้ก็คือมานั่งรอเข้าอบรมนะคะ อบรมทางออนไลน์นะคะ เข้ามาอบรมที่ Zoom นี่แหละนะคะ เข้าโปรแกรมไว้แล้ว แต่ว่าทางวิทยากรยังไม่เปิดหน้าจอนะคะ ตอนนี้มีแต่พวกเราที่เข้ามานะคะ ก็หลายเห็นหลายโครงการนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ เต็มหน้าจอเลย แต่ว่าทางวิทยากรยังไม่เริ่ม ป้าก็เลยมาขออัดคลิปหน่อยนะคะ ให้ดูว่าตอนนี้ทำอะไรกำลังทำอะไรนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมเข้าอบรมนะคะ ด้วยเรื่องว่าด้วยเรื่องทุพโภชนาการของเด็กนะคะ เด็กอ้วนเกินไปเป็นยังไง เด็กผอมเกินไปเป็นยังไงโอ้มาแล้วนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้อง
มากันแล้วเดี๋ยวป้าจะต้องขออนุญาตเข้าอบรมก่อนนะคะ
ครับพี่น้องสวัสดีครับ เอ่อพี่ชวีลายฝนตกเนาะฝนตกดินตลอดเลย
มีติงได้เลย
นะครับ ทางบุญทลิกเป็นยังไงบ้างนะครับฝนตกไหมครับ บุญทลิกฝนไม่ตกครับ
โอ้
ฝนไม่ตกเนาะเอ่อทางอุบลนี่ครับฝนตกเพิ่งหยุดไปนะ
ตอนนี้ก็ กำลังเข้า ห้องเรียนนะคะ แต่ว่าป้าก็
เมื่อเช้าตกอยู่ค่ะอาจารย์ตกแรง
ต่อนิดนึงนะคะ
อ่าเมื่อเช้าตกอยู่เนาะ
มากเลย
ก็ให้ดูบรรยากาศว่าเราจะ
ครับ
เข้าเรียนแล้วยังไงนะคะตอนนี้
เมื่อเช้าตกอยู่เนาะทางนู้นดินแดงตกไหมครับฝนเป็นยังไงบ้างฟ้าฝนฝั่งนู้น
โนนดินแดงไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะอาจารย์แต่ริมริมมืดมืดครึ้มค่ะอาจารย์แต่ไม่ตกหนัก
อืมสมุดนะ
อ๋อครับครับมืดมืดครึมครึมเนาะอันนี้ก็อาจารย์น่าจะครึมทั่วฟ้าเลยเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างถามข่าวคราวกันนะคะ
หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ว่าใครอะไรยังไงสบายดีไหม
สบายดีครับอาจารย์สบายดีอากาศดีอยู่ครับตอนนี้ <laughs> ฟ้า
ข่อยกำลังถ่ายข่อยกำลังถ่ายคลิปนำเด้อนี่เด้อ
ฝนจะ <laughs>
ก็เป็นยูทูบเบอร์ข่อยก็ถ่ายคลิปไปนำเด้อแต่ว่าบ่บ่ได้ถ่ายเห็นหน้าหมู่ดอกว่า
อ๋อครับครับ
<laughs> เพียงแต่บอกว่ากำลังทำอะไรเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะป้าเปียก็กำลังจะเข้าอบรมที่ห้องซูม กับพี่น้องผองเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะคะ
เอ่อ ขอบคุณนะครับ
อ่าแต่ว่ากำลังเริ่มนะคะกำลังเริ่มเข้ามากัน
ปากกาใหญ่ๆแล้วเนาะ
ยังไม่ได้เริ่มงานนะคะ ป้าก็เลยถ่ายคลิป ให้ได้ดูกันนะคะ ให้รู้ว่ากำลังทำอะไรเนาะเผื่อมีคนคิดถึงกระท่อมชมจันทร์นะคะ
Compassion
นะครับเดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งนะครับวิทยากร ไม่เห็นวิทยากรเข้ามานะครับ
Compassion
แป๊บหนึ่งนะครับ
ก่อนนะเจ้า
นี่ของ
ในตอนนี้เรากำลังรอวิทยากรนะคะยังไม่เข้ามานะคะ
อะไรหรือเปล่าระบบเน็ตล่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
นี่กับพี่ป้อยนะคะก็นั่งจะนั่ง
เพราะว่าแต่ละที่ก็เน็ตไม่
มีส่วน
เรียนกันอยู่ตรงนี้นะ
เหมือนกัน
บ้างค่ะแต่บางทีเน็ตมันก็
คะ แต่ไม่ได้ถ่ายใครนะ
พี่น้องทักทายกันไปก่อนนะครับคุยกันไปก่อนถาม
ถ่ายกันเองนะคะ <laughs> ตอนนี้เราถ่ายกันเองไม่ได้ถ่ายพี่น้องของเพื่อนนะคะ
สารทุกข์สุขดิบ อ่า นานๆได้เจอกัน จะน้อยสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะอาจารย์
โอ้ขอบคุณพระเจ้าครับอาจารย์ อ่าฟ้าหวนมาแล้วฟ้าหวนมาแล้ว พี่น้องทางฟ้าหวนนะครับ
ที่เอ่อแต่สี่หนึ่งหกงานเขาไล่หลาย
ครับ ครับ สี่หนึ่งหกงาน
ไม่ไม่รู้ว่าจะแก้ไหวไหมว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไง
อืม
<laughs>
บ่ได้หลาย
งานเยอะเลยใช่ไหม
ผ่านๆไปบ้างก็ดีเนอะอาจารย์เด
ครับได้ครับ
เบิ่งคือหลาย
ขอเช็ค
ซุมนั้นกรอกคราวเดียว
ไม่จดหมายเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับผมเช็ค
ถ้าหาไม่เจอก็จะเยอะมาก
บ่พอโหลด
เอาคือว่ามีไผเว้าหยังบัดนี้
เพิ่นปิดไมค์ไว้เด้
คือไม่มีใครคุยกันบัดนี้
อืมปิดไว้คือกัน
เขาก็ปิดไมค์กันหมดแล้วเนาะเออ
อืม
แต่เราก็ถ่ายคลิป ต่อไปนะคะ ตราบใดที่วิทยากรยังไม่เข้ามานะคะ เราก็ถ่ายคลิปกันต่อไปนะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็ นะกำลังเตรียมที่จะเข้าอบรมนี่แหละ หน้าจอคอมที่อยู่ตรงหน้านี่แหละนะคะ จะเป็นยังไง
อืมขอเขาเบิ่งอันนี้นะ
มีแต่ทุกภาคโภชนาการของเด็กของผู้ใหญ่ก็พุงยื่นพุง
พี่น้องคุยกันต่อได้นะครับทักทายกันได้นะครับแต่ละที่แต่ละแห่งนะครับ
เอา โยนลงได้บ่นะ
ในช่วงเราจังหวะกำลังรอ
แป๊บนึง
วิทยากรผมเช็คสัญญาณวิทยากรกันนะครับ ว่าเขาติดขัดเรื่องสัญญาณอะไรนะครับ
จะดูอันนี้ ที่อยู่เขา สิไปเข้าคอมเขา
เขาคอมไหน <coughs> คุยอะไรกันดีเอ่ย <laughs> คุยกัน
โอเคอัปเดตแต่ละที่เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องครับโควิดสถานการณ์โควิดสถานการณ์น้ำท่วมวันนี้นายกมานะครับนายกมาที่อุบล
คุยกันรอวิทยากรนะคะ
นะครับถนนหลายสายปิด
มา มาโขงเจียม
<laughs> ถนนหลายสายปิด
อืม
ไปโขงเจียมตอนนี้น่ะ
ในในเมืองเนี่ย
น้ำ
มีแชท
นายกนี่แหล้วมาพ่อใหญ่
มานะครับบอกว่า
อ๋อเหรอ
ประยุทธ์นี่ติ
จริงบ่
อ่า
<laughs> อีหลี
อยู่บ้านนี่ละบ่ต้องออกไปไหนเด้อ
เอาทำไมเราไม่ไปดู
เอ้าคือคือบ่ไปหา
ถนนปิดเมิดสั้น
<laughs> ทำไมไม่ไปหา
แล้ว
นะครับ
นายกล่ะคราวนี้
เอ้าเขา
<laughs> ตอนนี้นายกอยู่ที่
ว่าสนั่นพันเผือเขาลง
อ๋อไม่รู้
น่าจะอยู่
เพจ
สิเราไม่รู้เรื่องโอ
ที่ทางแถว
นึกว่าแม่นจัก
้ ไม่รู้
เอ่
งั้นจะไปทำ
ภาษา
อ
ว้า
คอนเทนต์ซะหน่อย
โขงเจียมหรือเปล่าพี่น้องหรือผ่านพิบูลไหมครับ
ใช่ค่ะ โอ้
นายกน่าจะอยู่โขงเจียมนะคะ
อยู่โขงเจียมค่ะ
นายกน่าจะอยู่โขงเจียมเนาะตอนนี้
โอ้นี่ไอ
อยู่โขงเจียมค่ะ
ป้าไม่รู้เลยนี่ ถ้ารู้จะไปทำคอนเทนต์ซะหน่อยนี่ <laughs> ไม่รู้จ้ะ
อ๋อไม่รู้นะเนี่ยว่านายกมา
ไม่รู้จริงๆว่านายกมาโขงเจียม
อุบลนะครับตอนนี้ อ่านะท่านนายกมาอุบลนะครับ
น้องซุมน้องกำลังต้อนรับอยู่ตอนนี้
เออ โอ้โห
พวกเฮ็ดงานอยู่หั้น
อาจารย์ ถ้างั้นเราปิดตรงนี้เลย เดี๋ยวไปทำคอนเทนต์
<laughs> มูฟไปตรงนั้นก่อนเลย
เออ ไปตรงนั้นก่อนค่อยมาถ้างั้น
มูฟไปหาท่านนายกก่อน <laughs>
โอ้
ตอนนี้ครับ
ไม่รู้จริงๆว่านายกมาไม่งั้นจะแอบลอยไปซะหน่อยนี่
มาตอน โอ้ก็เฮ็ดป้าย
อืม
นี่น่าน่าน่าจะอยู่
ต้อนรับให้ตัวเขา
นั่นน่ะสิ
สักที่ไหนที่แห่งหนึ่งเนาะ
นั่นน่ะสิดิฉันไปทำอะไรอยู่ ทำไมไม่เห็นป้ายต้อนรับเขานี่
อยู่โขงเจียมค่ะ
อ๋ออยู่โขงเจียมเนาะอยู่
ป้ายป้ายต้อนรับอยู่โขงเจียม
โอ้เราไม่ได้ไปโขงเจียมมิน่าแหละถึงไม่เห็น
โขงเจียม นะข้าราชการนักการเมืองก็คงไปออกันที่นั่นนะครับ
น่าจะใช่นะ ไปทำคอนเทนต์ถ้าจะดี
ใช่ค่ะ
แต่บางทีเขาก็ไม่ทำหรอก พูดไปงั้นเองแหละ
มาประชาชนมาเขาก็มาเบิ่งนายก
นั่นแหละไม่รู้เขาจะให้ถ่ายไหม
เออ คุณพระเจ้า
แฮ่ง โอ้ยเห็นเบิ่งแล้วก็สิย่างโบกไม้โบกมืออยู่ดอก
ครับพี่น้องของเฟสเอ่อเฟสเจ็ดที่ผมขอไปเนาะก็เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องบางท่านก็ส่งมาแล้วบางท่านก็ยังไม่ได้ส่งเนาะก็ก็ถ้าพี่น้องก็ขอบคุณมากถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ส่งก็ขอพี่น้องส่งให้ผมด้วยนะครับผมก็จะได้ไปส่งรายงานต่อ
โควิด
พี่น้องจำได้เนาะเฟสเจ็ดที่เราแจกไปในเดือนพฤษภาพอดีทางถึงรอบที่จะรายงานให้กับผู้ถวายทรัพย์มีงานเยอะแยะ
เบิ่งอีไหมทองเฮ็ดเข้าจั่งใดล่ะบัดนี้